โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox เกมที่มีชื่อว่า Marvel Omega ทุกคนตอนนี้ Marvel Omega ได้ทำการอัปเดตตัวละครเข้ามาใหม่กับ skin นะทุกคนนะ skin 2 ตัวละคร 1 ตัวละครที่เอาเข้ามาใหม่นะก็คือวินเซนต์ หรือว่าลูกของ Wanda แม็กซิมอฟนั่นเองแล้วก็เพิ่มตัวละครเพิ่ม skin ของเควกมาทุกคนนะเป็นทอมมี่ปะ ใช่ tommy อันนี้บิลลี่อันนี้ทอมมี่ทุกคนนะ
ใช่
นี่ชื่อ Speed อะไรไม่รู้ว่าเป็น skin ทุกคนให้ขายประมาณ 6,000 แล้วก็ต่อไปเป็น skin ของสตอร์มทุกคนนะนี่อันนี้ต้องใช้โรในการซื้อ400 Robux ทุกคนเราจะไม่ได้รีวิวสตอร์มนะเราจะมารีวิว บิลลี่กับทอมมี่ทุกคนดูกันทอมมี่ขายประมาณ 13,000 ทุกคนนะแล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วย นี่โค้ดคืออันนี้เลยที่เราทิ้งให้ตอน ที่เรา ลงคลิปนะทุกคน อ้าว
ใช่
มันขึ้นว่ากูใส่แล้วอ่ะ มันขึ้นว่าฉันใส่แล้วอ่ะ ยังไม่ได้ใส่เลยนะ
เออ
<laughs> ทุกคนก็ลองไปใส่ดูเนาะ
คืออะไร ใช่
โอเค ซื้อเลย นี่กูเสียตังค์ไปแล้วหนึ่ง อุ๊ยผ้าแข็งมากอ่ะเขาควรจะปรับผ้าตอนเดินนะให้มัน smooth แบบสะบัดสะบัดหน่อยเหมือนลมพัดมาจากข้างหน้าอย่างเงี้ย แต่
ใช่
รวมๆก็ภาพรวมก็ดีอยู่นะไม่ได้แย่เด้ฉันว่าก็ได้อยู่แต่ก็นอนดึกไปหน่อยนะเธอเนี่ย โอเคทุกคนเราจะไปหาน้อง wanda กัน ปิดเพลงไงวะ งั้นเดี๋ยวเราใช้ skill บินเลยเนาะ
เซต
skill บิน skill บินไอ้ป้า wanda
ใช่
แล้วเราจะ
setting มี
ฮะ
เขาเพิ่ม setting มานะทุกคน
ใช่เพิ่ม setting มา
ปิดเพลงด้วย
ปิดเพลงกับ low graphic ไอ้ทุกคนใช้ skill บินก่อนนะ
ใช่
skill F คือ skill บินทุกคน skill แรก โอ้ได้อยู่ฉันชอบพลังอ่ะพลังเหมือนวงแหวนเหมือนของอันนั้นนะเธอหมอแปลกอ่ะ
ใช่
อุ้ยเลิศอ่ะฉันชอบอ่ะแล้วผ้าคลุมสะบัดด้วยนะแล้วการบงการบินแบบเนี้ยฉันว่าเขาทำให้มันบิน
คือเลิศ
smooth ขึ้นด้วยแต่ก่อนมันบินอย่างงี้ปะแต่ก่อนฉันว่าไม่บินอย่างงี้มันบินแบบ อันนั้นได้เลยอ่ะแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันบินแบบมันบินดีกว่าบินสวยอ่ะไม่มืดแล้วว่ะไม่สวยนะมืดมืดแล้วพลังสวยอ่ะ หา
อืม
ถ้าเป็นห้าวันเดี๋ยวฟ้า
<laughs>
<laughs> skill แล้วทุกคนเป็น skill T นะ skill ต่อไปเป็น skill T สิ skill ต่อไปเป็น skill T ทุกคน อุ๊ย อ๋อ skill นี้มันว่าเรา skill นี้มันเหมือนการวางบอร์ดแล้วก็สร้าง damage รัวๆทุกคนนะคนที่โดนก็จะติดเหมือน stun แบบนอนลงไปกับพื้นอ่ะแล้ว skill เนี้ยฉันเห็นมาว่าเขาสามารถใช้ตอนบินได้ด้วยนี่ มันไม่ได้ควบคุมตามมันนั้นเมาส์เรานะทุกคนมันแบบไปข้างหน้าเฉยๆอ่ะอ่ะวันหน้าบินไปนะ ฮะ นี่ล่วงเลยเห็นปะอุ้ยเลิศ สวยอยู
ใช่ทุกคน่คือ ถ้าจะให้มันร่วงอ่ะมันต้องมีวงเวทตรง skill ด้วยตรงในวงด้วยถึงจะร่วง
อ่าแล้วก็ต่อไปเป็น skill R ทุกคน อุ้ยเป็นเหมือน
เป็นการใบ้ทำให้
เป็นการใบ้เหรอ
ตาบอด
ทำการใบ้ทุกคนนะแล้วก็เหมือนว่าจะทำให้มี damage ด้วยสักนิดสักหน่อยมันใช้ตอนบินได้ป่าวะ
แล้วก็ บินบินละใช่ใช้ได้แล้วคนที่บินอยู่แล้วโดนอ่ะจะตกลงมา
อุ้ยเลิศ อุ้ยเธอแล้วแบบชอบอ่ะมีการหยิบอันนั้นด้วยเออหนังสือมาอ่านนะแล้วก็ระเบิดปัง
แต่ว่าเขา ใช่แต่ว่า skill เนี้ยมันจะสามารถ ไม่สามารถใบ้ skill คนอื่นได้
อ่า แล้วก็ต่อไป
คือถ้าคนนั้นแบบโดนใบ้อยู่สามารถใช้ skill โจมตีได้
แล้วก็ต่อไปเป็น skill E ทุกคน
skill ระเบิดอะไรอย่างนี้
อุ้ยเลิศอ่ะทำไมเป็นการตีมันไม่ใช่การตีอะทุกคนมันเหมือนเป็นการแบบ เสกพลังรัวๆใส่อ่ะเป็นเหมือนการฉีดอะ ใช้ตอนบินได้ด้วยอุ้ยจะตาย
ใช่
อุ้ยใช้ก็ damage แรงอยู่นะใช้ได้นานด้วยแล้วก็ต่อไปเป็น skill Q skill Q มันมีอะไรพิเศษไหม wanda
คือมันสามารถ ผลักคนได้ถ้าคนนั้นโจมตีเกาะเราเหมือนวาระซอมบี้
อ่าลองสิ
ผลักคน
อุ้ยอุ้ยเลิศอ่ะ เป็นการผลักแบบโบกมือนิดหน่อย
สามารถป้องกัน ใช่สามารถป้องกันให้เพื่อนได้ด้วยกดตัวเอาเมาส์ไปชี้ที่คนแล้วก็ใช้ skill นั้น นี่
อุ้ยจริงด้วยเออเลิศว่ะ feel save เพื่อน อุ้ยเท่านั้นนะ
ใช่
โอเควันนั้นฉันขอลอง combo นะนะอันให้เธอไปเกิดใหม่ก่อน โอเคให้มันนับไปเกิดใหม่ทุกคนให้มันแบบเลือดเต็ม เฮ้ยตอนนั้นมีอะไรเกิดนะไม่รู้อ่ะ
แล้ว อืมเกมปรับใหม่นะทุกคนคือเราสามารถแบบ กด reset ไปเลือกตัวได้มันจะมีปุ่มให้กดอยู่แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเลือกตัวเราก็ รอเวลาให้มัน spawn เองก็เล่นตัวเดิม
อ่ะ มาจะเรา combo กันแล้วสมมติ วันด้าเธอใช้ skill ใส่ฉันมา skill ยิงปกติอะ ฮะ อ่ะสมมติเราสะบัดไปนะทุกคนนะเฮ้อ ฮะ
เฮ้ยมองไม่เห็น
อุ้ย เฮ้ยฮะ โอ้ เฮ้อ อุ้ยได้อยู่
อ่า
combo นี้ได้อยู่แต่ต้องแบบต้องใช้รัวๆที่ไม่ใช่แบบว่าแบบ combo ทีเดียวตายไม่ใช่นะต้องแบบต่อไปทีละนิดทุกคน
ใช่
เกมนี้มันต้องเล่นอย่างนี้อยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเราจะไปรีวิวไฟล์ของทอมมี่กันต่อเลยทุกคนนะ
ใช่เลย
นี่ไงทุกคนอันนี้คืออุ๊ย ตรงนี้แหละ
อุ๊ย
<laughs> ตรงนี้แหละ เฮ้ยทอมมี่เท่ว่ะเออทอมมี่เท่อะเหมือนอันนั้นเลยมันเอเรียนเลยอะตัวเขียวด้วย
<laughs>
เออเฮ้ยทอมมี่เท่ว่ะฉันว่าฉันชอบทอมมี่นะฉันยังไม่เคยเล่นคริสซิเวอร์เลยตั้งแต่เล่น Omega มาเนี่ยมาเราลองเฮ้ยใครวะ อ๋อโอเคทุกคนเราจะมาดู skill Q กันนะ skill Q มันคืออะไรอ่ะไม่เคยเล่นอ่ะ
เป็นการพุ่ง ไปข้างหน้า
อ๋อกูกดค้างทำไมเนี่ย อ๋อไม่งั้นพุ่งไปข้างหน้าอุ้ยเปลี่ยน skill เป็นสีเขียวแล้วจะสีฟ้าแล้วก็ต่อไปเป็น skill E ทุกคน อุ้ยเป็นการต่อยสีเขียวด้วยเทอยู่ นี่ อ่ะฮะ เอ
โอ้
อ แล้วก็ต่อไปเป็น skill R ทุกคน อ๋อ skill R ใช้ตอนวิ่งปะ
จะ เกียร์ต้องใช้ตอนวิ่ง ใช่
อ่ะแล้วเราไป skill T ก่อนต่อไปเป็น skill T ทุกคนนะ อุ้ยอุ้ยเท่อะอุ้ยอันนี้เท่อะ มาเราจะวิ่งกันทุกคน อันนี้คือ skill F นะ อันนี้คือตอนวิ่งนะอุ้ยตอนวิ่งเร็วมาก สีเขียวด้วย เขียวจะอูมเลย ฮ่าฮ่า อุ้ย skill R ไม่ได้เปลี่ยนนะ แต่แค่แบบว่าแบบเออ มันก็ดีขึ้น อุ้ยเท่ว่ะ
พี่ภูมิดูดิมัน smooth จริงๆนะ
ใช่
อืม
อุ้ยอยากลอง combo อ่ะอยากลอง combo ของบิลลี่อ่ะ ไอ้ทอมมี่สิ โอ้ยบิลลี่อะไรล่ะ นอนดึกก็เออเออนะทุกคนนะเอสดี
ใช่
เราจะมาใช้สมมติฉันใช้ R ก่อนอ่ะฮ่า
อืม
ฮ่าเฮ้อเฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่าอู้ได้อยู่ combo มานะเธอลองลงมาสิเราจะลอง combo นี่นะรอ skill มา มัน combo แบบว่าทีเดียวตายไหมนะมันต้องต่อเนื่องอะทุกคน
ใช่
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย ฮ่า ได้อยู่ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการรีวิวบิลลี่กับทอมมี่ทุกคนนะ
ได้อยู่
สิ่งที่เข้ามาใหม่ใน Omega ทุกคนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะบ๊ายบาย